เออผมก็แวะมาดูเนี่ยครับม้ายูโนกาวมีคนฝากมาดู ก็เขาบอกมีโปรโมชั่นพิเศษอีก แต่พอเจอถ้ามากับเสียแล้วเสียบอกหมดโปรแล้วครับโปรหมดแล้วครับไปหมดแล้วครับ แต่ไม่แน่ครับอาจจะมีหลงเหลืออยู่เขาแกเอา วิ่งเล่นอยู่ที่โคราช อาจจะไปดูที่นู่นแล้วก็อาจติดต่อมาแกอาจจะ แบ่งขายบ้างก็ได้ คราวนี้คือ เรานี่เขาดูขนาดที่มาเราคือมาซ้อม
ไหนๆมาเสียเที่ยวแล้วก็
นึกว่าว่า
มาซ้อมซะเลย
อืมดูมาซ้อมเลยอาชีพเก่า
อืมอาชีพเก่า
อ่าตอนนี้เราก็เห็น
ไม่เป็นการเสียเวลานะ
อืมไม่ไม่เสียเวลาแน่เพราะว่านี่ผมผมเห็นอยู่คนแล้ว ต้องสอบถามเขาแน่นอนแล้วพอเพิ่งขี่มานะหลังจากที่เขาบาดเจ็บไปอย่างหนักเลยพักไปหลายเดือน นั่นครับเสื้อแดงเสื้อแดงครับ อันนี้เทนเขาอันนี้เทนเขาซ้อมด้วย แล้วแล้วคุณเห็นไหมครับเสื้อแดงฮะ เห็นไหม รู้ไหมใครครับ อาโกศินทร์นะครับ นะครับเดี๋ยวจะดูขาซ้อมมาดูร่างกายเพิ่งขี่มาชนะ
เมื่อกี้เราสอบถามเสียเสียป่าดูนะ
อืม
ม้าน้อยลงนี่ปัญหาเรื่องกีบน้อยลงนะ
น้อยลงคือคนดูแลทั่วถึง ทั่วถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูหลายอย่าง นี่ดูไงโกศินทร์โกศินทร์ อ่าถ้าร่างกายไม่ดีมาถ้าอย่างนี้เขาอาจจะบังคับม้าไม่ได้ เห็นเห็นกันเลยครับ หลังจากเขาขี่ม้าชนะแล้ว ร่างกายเขาดีเดี๋ยวเราจะ
เออแล้วทำไมตอนขี่ไม่ชนะไม่แม่มาถามอ่ะ
เอาตอนนั้นร่างกายมันไม่ดีผมยังไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าจังหวะวันนี้มาเจอพอดี
ฟุกมาฟุกมา
ฟุกมาพอดีเจอน้องมันพอดีเลยเพราะน้องคนนี้สนิทกับผมด้วย เดี๋ยวจะดูว่าเขา
พี่พี่ใครไม่สนิทกับพี่
อ๋อ
นะ
เห็นไหมเห็นไหมน้องมันยังสนิทยังห่วงผมอ่ะผมโดนลูกม้าเตะ
ไม่ใช่พี่เตะม้าเอ้ยม้าเตะพี่
อ้าวนี่หาเรื่องให้ผมเสี่ยงเสี่ยงนะ ทุกวันนี้ทำงานก็เสี่ยงตลอด เอาเอาดีดีอ้าวดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
นี่ใครนี่ใคร
อ้าวกิน
อ๋อสวัสดีครับพี่กิม
อ่าเนี่ยกินมิซุ อ่านี่คือน้องชายผมหลังจากที่ได้รับอุบัติเหตุมาหายปลาร้าหักใช่ไหม
ครับผมก็หายเวลาหักแล้วก็กระดูกเชิงกลางหลังครับ
อืมพักกี่เดือน
เชิงกลางหน้าแล้วก็ พักอยู่ราวห้าเดือนได้ครับ
ห้าเดือน
แล้วก็ ผมก็ได้มาฟิตตัวอีกประมาณ สามเดือนสี่เดือนได้ครับ
อืมแล้วร่างกายตอนนี้เป็นไงละ
ก็สมบูรณ์เต็มร้อยแล้วครับ
เต็มร้อยแล้วเพิ่งเพิ่งล่าสุดเพิ่งขี่มาชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
เพราะว่า ครับผมก็ ครับผมก็ขี่มโนเลยครับชนะแล้วครับ
ก็ ตอนนี้ก็ดีใจมากว่าเรากลับมาขี่ม้าชนะได้อีกแล้ว
ก็ดีใจครับว่าที่กลับมารับใช้แฟนประชาชนได้ครับ
อืมหลังจากที่เราเจ็บพักรักษาตัวไปเนี่ยใครดูแลเรา
ก็ทาง ครอบครัวภรรยาครับ
เออ
ก็ดูแลแล้วก็
แล้วก็ ทางไหนอีก
ก็มีทาง ไอพี่ครับ
อ่าพวกเรา
ครับผม
ก็ที่อ่าทางที่มีเราได้รับถือกล่องบริจาค
ครับผมก็คุณแฟนอาชาที่แฟนคลับของโกสินทร์ด้วยนะครับ ที่มีน้ำใจร่วมบริจาคใส่กล่องให้ครับ
อืมโดยผ่านทางพวกเรามา
ครับผม
ตอนนี้โกศินทร์อยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
ก็ ตอนนี้ที่นี่เราก็อยู่ที่ฟาร์ม
อยู่
ฟอเรสต์สัต ยินโนกาวอ่ะ
อยู่ที่กาว
ครับผม เสื้อปลาครับ
อยากให้โกศินทร์พาไปดูของดีที่นี่หน่อย
ดูไหมอ่าที่ผมคนเคยเห็นในคลิปแต่อันนี้เอาใหม่คือให้เห็นของจริงดีกว่าให้โกสินทร์พาไปไป
อยากให้รู้ว่าคนตกงานเป็นยังไ
เล็กพาไปดูนิดนึง
ค
ง
อ่าเดี๋ยวนี้คนจะตกงานแล้วนะคนเลี้ยงอ่ะ
รับผม <laughs>
ไม่ต้องจะพาจูงมาแล้วจูงมาเดินแล้ว
แต่จ็อกกี้ไม่เกี่ยวนะ
ฮะ
คนซ้อมไม่เกี่ยวไม่ตก
คนซ้อมไม่เกี่ยวไม่ตกนี่ยังซ้อมอีกหลายตัวนะเราซ้อมอีกหลายตัวร่างกายเข้าที่แล้ว
ครับผม
โอ้แต่ผมผมรู้จักเขามานานแล้วตั้งแต่เด็กน้อยแต่ผมเพิ่งดู มาซ้อมอ่ะในกายยังไม่เคยซื้อเลย จริง
ดูดูเช็คยาวทุกวัน
<laughs> ดูก่อน อ่าเราไปดูดูอะไรตรงนี้ดูอะไรคุณแดนที่เด็กแก๊กแก๊กเสียงดังๆอ่ะ
อ๋อ มันเป็นเครื่องเครื่องให้ม้าเดินครับ
อืมอืม นี่เสียเขาทางสั่งทำพิเศษเลยใช่ไหม
ครับผม
อืม อืมดูโอ้โหเป็นไงครับไปช่วยช่วยคนเลี้ยงได้เยอะช่วยคนเลี้ยงได้เยอะ คือม้าคนเลี้ยงบางตัวบางคนเนี่ยเลี้ยงม้าหลายตัว
เรื่องสี่ตัว
เออ
สี่ตัวพอเราติดอ่านเสร็จปุ๊บเราเอามาปล่อยนี่ครับ
เพราะเพราะสมัยนี้เนี่ยคนเลี้ยงคนเลี้ยง คนหนึ่งต้องเลี้ยงม้าหลายตัว
ครับผม
แทบทุกฟาร์มทุกคอก
เรื่องตัวเดียวก็ไม่พอกิน
ไม่พอกินแน่นอนครับ
ครับผม
เพราะตอนนี้ เงินรางวัลอะไรมันน้อยอะไรมันน้อยด้วย
ครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ยเราดูเนี่ยอ่ะ
เนี่ยเราออกแบบมันแค่พื้นที่ไม่ต้องกว้างมากครับ
อืม อ่ะแล้วทีนี้เราจะมาเล่าเออ การที่เรา เนี่ยทำตัวจากที่เราพักฟื้นมาจากเจ็บเจ็บมา
ครับ
เป็นยังไง
ก็ ฟิตตัวตั้งแต่บ่ายสองครับ
บ่ายสอง
บ่ายสองผมก็เริ่ม
ทำตัว
ใส่ชุดทำตัวมีวินัยของเราเพราะว่าบ่ายสองบ่ายสองครึ่งเนี่ย
อืม จ้า
พอแดดมันกำลังดีเราก็ มารีดน้ำหนัก ออกกำลังกายวิ่งก็อยู่ราวหนึ่งชั่วโมง
คือ อืม
วิ่งชั่วโมง
คนตอนที่เราพักฟื้นร่างกายคนข้างเคียงเราคนที่ดูเราเราใกล้ชิดนี่คือใครบ้าง
ภรรยาครับ
ภรรยา
ภรรยาแล้วก็ พี่ครับ
ที่
ครับผม
แล้วทีนี้คือ เล็กเนี่ยประจำอยู่ที่เฉพาะในฟาร์มไหนบ้าง
ก็มีภพเดชาแล้วก็
พบเดชา คือเป็นฟาร์มหลัก
ครับภพเดชาแล้วก็ฟาร์ม
เนี่ยที่นี่ยินโนกาวที่เสียป่านี่
เสียปานครับอยู่นี่ครับผม
คืออ่าแล้ว
แล้วก็
เป็นมือปืนเขาเป็นมือปืนที่
ครับ
อืม
รับจ้าง
ครับผม
รับจ้าง
ไถหญ้า
แล้วก็ส่วนมากก็ใครเรียกชัยไปปล่อยม้าก็จะไปครับ
คือคือทุกอย่างอ่ะเหมือนเหมือนสมัยที่เราอยู่กรุงเทพอ่ะใครเรียกเราซ้อมเราก็ขึ้น
ไปเช็คมาครับ ครับผม ครับผม
ได้ตังค์
เฮ้ยเมื่อก่อนอยู่กรุงเทพเหรอ
ครับ
ได้ตังค์เอออยู่กรุงเทพเลยผมเด็ก
อยู่อยู่ บางขุนเทียนครับ
เทพเหรอ
กรุงเทพ
บาง
เฮ้ยผมเด็กกรุงเทพ
ซ้อมเด็กซ้อมอยู่คอกป่าสารบางขุนเทียนครับ
อ่าอยู่คอกใหญ่เลยนะบางเทียน
เพราะ เป็นเป็นศิษย์ศิษย์ศิษย์บางขุนเทียนรุ่นสิบสามครับ
นี่เห็นไหม
โอ้มีมีมีเบอร์เลขด้วยเหรอเลข
อ่ามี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 เป็นรุ่นเขามีเป็นรุ่น
เลขสวยด้วยนะเบอร์สิบสาม
ครับเออ
แล้วเขาเขาจะเนี่ย วินัยในการทำตัวเนี่ย คุณคุณ Danthai ถ้าเขาทำตัวไม่ดีคุณคิดว่าเขาจะกลับมาได้ไหม
ไม่ได้
อ่าคุณคุณดูวินัยเขามีเขาต้องเพื่ออะไรครอบครัว
ครับผม
ครับวันนั้นเจ็บหนักเลยนะ
เจ็บหนักเจ็บหนักมากโอ้โหนั่นเราโอ้โหไม่ไหวกล่องถือช่วยถืออ่ะ
<laughs>
ตอนนี้ยังใส่ใส่เกราะเปล่า
ครับผม ใส่ใส่ชุดก่ออยู่ครับ
เออต้องใส่นะครับผม
วันนั้นขนาดเราใส่เกราะนะ
ครับผม
เขาขนาดนั้นถ้าคิดว่าถ้าไม่ใส่วันนั้น
เออ
ต้องดูอีกทีว่าจะเป็นสภาพจะเป็นไง
คงไม่ได้คุยแล้วแหละตอนนี้คงไม่ได้คุยด้วยกันแล้วแหละ
ไม่ได้คุยกันแล้วคงไม่ได้ยินอย่างเงี้ยคงไม่ได้ตลกกับผมสองคนหรอก
ครับผม
เราคงไปเราคงไปคุยลากมะม่วงคุยกับเขาอ่ะ
ครับครับ
แล้ว
<laughs>
แล้วเชื่อไหมผมไม่เคยถูกม้าเขาเลย
ฮะ
เพิ่งมีเพิ่งคราวที่แล้วเพิ่งถูกม้าเขา ถูกควบสามตัวด้วย เนี่ยคือร่างกายเราดีแล้วทำตัววินัยเราดีเราก็มีโอกาสกลับมาได้
ครับผม
เนี่ยก็ให้ให้เล็กเนี่ย ตั้งใจไว้ทำทำให้ดีที่สุดเพื่อหนึ่งครอบครัวของเราด้วย
ครับผม
เพื่อตัวเองก่อนเลยเป็นหลัก
ครับเพื่อตัวเองและเพื่อครอบครัวครับ
อืม
ครับ
เพื่อครอบครัวไว้ก่อนด้วยเลยเพราะถ้ามันถ้าไม่มีถึงครอบครัวตัวเองมันจะไม่นึกถึงหรอก
ครับ
ครอบครัวมันคือมันแรงจูงใจของเราอยู่แล้ว แต่ประสบการณ์ที่ขี่มงขี่ม้ามาเนี่ย คิดว่าสมัยเนี้ย จ็อกกี้พวกเราเนี่ย
ครับ
มันรักกันดีไหม
ก็ดูแล้วก็ผมว่ามันก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับยังรักกันไม่ค่อยแน่น
ยังไม่เท่าไหร่
ดีกว่า
เท่าไหร่
แต่คือ
เมื่อก่อนนะดีกว่าเมื่อก่อนเยอะ
ครับ
ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเห็น
แล้วนะ
ครับผม
ไหมว่า
ครับ
ตอนที่เล็กเนี่ยเจ็บ พวกนี้ช่วยมาถือกล่องไหมเห็นไหมไอ้พวกน้องๆรุ่นเพื่อนเนี่ย
ครับผมครับ พวกเพื่อนพวก ครับดีครับ
มาถือกล่องให้เรา
ครับผม
เนี่ยคือ แดนไทเกอร์บอกแล้วว่าไม่อยากให้มีอีก
ครับผม
แล้วแล้วอยากถือของให้คนอื่นป่ะ
อย่าให้เป็นคนสุดท้าย
อยากป่ะ
<laughs> ครับ
อ่าเดี๋ยวนิดนึงนิดนึง
แล้วขอขอขอรูปม้าหน่อยครับ
อ่าอธิบายให้ฟังที่ทำให้เขา
อ่ะเดี๋ยวก่อน อันนี้นี่เข้ามาทำอะไรมานี่นี่ซ้อมเสร็จเลยไหม
อ๋อไอ้โกลเด้นบอยครับ
คนที่บอก
ที่วิ่งคัดถ้วยมาแล้วสอง
อันนี้ทำอะไรเขาทำอะไร
ก็เขาจะมาเข้าเครื่องเครื่องจะเดินนะครับ
อ๋อ อ๋อมีเหงื่อเขาปลดอานเพิ่งเพิ่งซ้อมเสร็จ
เพิ่งซ้อมเสร็จครับแล้วเขาเขาก็จะไปติดม้าตัวใหม่ออกมาครับ
อ๋อ เพื่อ เพื่อเพื่อจะ
เพื่อจะเอามาเดินเดินอยู่ตัวละชั่วโมงครับ
อ่าตัวชั่วโมงอ่าเดี๋ยว
ชั่วโมงหนึ่งมันได้กี่รอบรู้ป่ะ
โอ้นานครับ
ก็อ่า
ถามนะเท่าไหร่ถามนะ
อ่าเดี๋ยวนิดนึงอ่าเดี๋ยวถามอ่าถามถามเขานิดนึง อันนี้เดี๋ยวทำอะไรต่อครับ
เราเข้าเดิน
เอาเข้าไปเดินในนี้อ่าเดินเพื่ออะไรฮะเพื่อเดินเพื่ออะไร
ครับผม ให้ให้ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายให้มันคลายเส้น
ครับผม
หลังจากที่ซ้อมมา
ครับ
อ๋อฮะ คือเดินนานไหมครับ
ชั่วโมงครับ
เดินสักชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงนี้มันได้กะได้แค่กี่โลอ่ะ
ก็ไม่ทราบได้เพราะมัน ม้าอาจจะเดินเร็วเดินช้าครับ
ยังยังยังไอ ซ้อมเสร็จเงี้ยจะมีครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าตอนเป็นรอบห้าโมงเที่ยงเนี่ยจะเป็นหนึ่งชั่วโมงครับ
รอบเที่ยงที่มีเที่ยงอีกรอบหนึ่ง
เขาเขาต้องมาเดินรอบเที่ยงอีกนะ
รอบเที่ยงอีกชั่วโมงหนึ่ง
ครับผม
อ๋อ
แต่แต่ตอนนี้เขาครึ่งชั่วโมงไปก่อน
อ๋อที่เขาบอกว่าสมัยก่อนยีโนกาเกเกแบบนั้นมัน มันไม่ได้เดินแบบนี้มันไม่ได้ใครอย่างนี้
ครับเขาไม่ได้ทำ
แต่แต่ตอนนี้เสียใจแล้วถึงว่าจะเกยยังไงก็ไม่มีให้ขาย
ก็ เต็มแล้วครับตอนนี้
หมด
หมดโปรแล้วครับแต่อาจจะมีหลงเหลืออยู่ก็ต้องสอบถามกันเองได้
แวะเข้ามาคุยแล้วกันนะ
ได้คุยง่ายมีหน้าเสียบอกว่าไม่เคย ดิวมาแล้วไม่ต้องผ่านทุกราย นะช่วงนี้ก็มีขยับขยายไปวิ่งคนลงโคราชแล้วเล็กได้ขี่บ้างไหมไปมาของเสีย
ยังครับยังยัง
ยังไม่ได้ไปขี่โคราชยังไม่ได้ไปเพราะว่ามันมันโคราชมันมันมัน
ครับผม ครับผม
มันอันตรายไงคือว่า
ครับมีมีมีพรุ่งนี้ครับไปขี่ไอ้นี่ ลองพึ่ง
เอื้องพึ่งอ๋อ
ลองพึ่งมาก
พรุ่งนี้เอิ้งพึ่งเอิ้งพึ่ง
ออกไปโคราช
เพราะว่าไปครับผมไป
คือถือไปกลับกลับไปครั้งแรกกลับไปขี่ครั้งแรก
ครับผม
อืมโคราชมันขี่ยากไหมสนามมันบางทีมันแคบนะ
ก็ ครับผมมันแย่งแย่งแย่งคู่แรกกันครับ
แย่งแย่งทางกัน
ครับผม
อืม เนี่ยดูครับเนี่ยคือจ็อกกี้ที่วินัยดี หลังจากที่บาดเจ็บไปแล้ว สามารถกลับมาขี่ม้าชนะได้อีก และและแฟนคลับ ก็ ติดตามผลงาน
ครับ
เล็กโกสินทร์ต่อไปได้อีก แล้วเล็กจะฝากใครขอบคุณใครไหมอะไรยังไงบ้าง
ครับผม ก็อยากจะฝากขอบคุณแฟนอาชาทุกคนนะครับที่ มีน้ำใจ ช่วยบริจาคให้ครับ
อืมก็ได้ราวๆก็เยอะนะ
ครับผมก็
พี่น้องจ็อกกี้ด้วยที่ช่วย
ครับ ขอขอบจุนขอขอบใจพวกพี่น้องเลยนะครับ
หาเงินให้เราเนาะ อืมขอบคุณที่
เพื่อนเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันครับ
ขอบคุณซีดีแดนไทยด้วยครับเพราะเขา
ฮะ
โดนโดนหลายฟรีหลายแผ่นครับก็ใส่กล่องครับแจกทีละสองแผ่นครับ
<laughs> ครับผม ครับ
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงพี่เพราะพี่พี่อยู่ด้วยเพราะพี่อยู่ในเหตุการณ์ตลอด
ครับ
ว่าอย่างนี้เราก็อย่างเงี้ยครับ ให้เป็น วินัยเนี่ยให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่
ให้พวกรุ่นรุ่นน้องๆให้
รุ่นน้องๆเนี่ย
ที่แบบ
อืมครอบครัวต้องมาก่อน
น้ำใจมีแบบว่าต้องมีแบบ
อืม
ไอ้แบบว่า จิตใจต้องหนักแน่นเลยพวกเนี้ย
หนักแน่น
อุ้ยนี่เจ๊ง
คือ
พวก
แล้วเนี่ย
อืมดูมันมันอ่าดูครับดูนิดนึง
ไอ้นี่มันดื้อน่ะ
ครับบางตัวมัน
มันมันเดินช้ามันเดินช้านิดนึง
ต้องปรับปรุงนิดหน่อยต้องต้องมีปรับปรุงหน่อย
ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องใส่นี่ไว้
ทำทำตัวนั้นก็ได้ฟรีได้
ต้องต้องต้องทำเป็นบานพับนะ
อ๋อแต่โค้งได้ให้ไม่แบบ
ไม่ทำไอ้ตัวฟรีก็ได้ เหมือนไอ้ที่ชิงช้าสวรรค์น่ะ
บานฟรี
เอออย่างนั้นเลย
ไอ้ชิงช้าที่เรานั่งกันเอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ยแต่คืออาจจะเป็นลูกแต่ลูกปืนหรืออะไรเงี้ย เนี่ยอาจจะเดินเนี่ยอาจจะทำ บางทีมันตึ๊กตึ๊กอาจจะตีช่วงนี้
ดื้อ
ครับครับ
บาดเจ็บได้อืม
มันดื้อไอ้นี่มันดื้อ
ครับผม
เนี่ยเดินเดินเพื่ออะไรเล็ก
เดินออกกำลังกายให้เขาแบบว่า
หลังจากซ้อมเนี่ยให้เพราะอะไร
ครับผมคลายเครียดครับคลายแล้วก็แบบให้เอากล้ามเนื้อเลยครับ
คลายเครียด อืมเหมือนคนเราก็ต้องยืดเส้นยืดสายคลายใช่
ครับ เพราะว่าตอนเที่ยงเขาต้องมาเดินอีก เนี่ยเขาต้องจูงมาใส่ตัวละชั่วโมงชั่วโมง
แต่มาตัวนี้เขายาวเขาเดินช้า ใช่
ครับผม
มานี่เขาต้องเดินนะเรื่องเรื่องสำคัญเลยต้องเดิน
ครับผม
นี่หลังจากที่อยู่
โอ้ยแต่กำลังเดี๋ยวต้องตั้งแต่เนี่ยกำลังเขาดีขึ้นเลยนะมีพวกเครื่องเนี่ยเพราะส่วนมากคนเลี้ยงเขาจะไม่ค่อยนั่นนะครับ
อืม อืมผม
คือจูงไม่จูงไม่ไหวอ่ะ
จูงไม่ค่อยไม่ไหวหรอกสามตัวบางที
ใช่
ซ้อมเซตมันก็ไม่ได้คลายบางทีจับเข่าคอกไปเลย
บางทีบางทีเขาจะจูงจะมาที่ใกล้แข่งใกล้วิ่งถึงจะจูงบางทีก็จูงนิดเดียวมันไม่มันไม่พอเพราะนี่นี่ขนาดนี้เดินเช้านะ
ครับ จริงเดี๋ยวไม่ไม่ได้ครับ ครับผม
เดินเช้าก่อนแต่กลางวันมีอีกรอบอีก
เออต้องมีตัวละชั่วโมง
มามันก็ได้คลายเครียด
ครับผมพูดง่ายกำลังดีเลยนะเนี่ยมา
กำลังดีอืมเขาได้ออกกำลัง บอกว่าต่อเนื่องต่อเนื่อง
ครับผมครับผมเพราะไอ้นัดที่แรกก็ไปวิ่งโคราชไอ้โกลเด้น
ก็นี่นะผล
ที่สอง
ผลเลยเห็นเห็นเลย
ครับผมมันก็มามันก็มีกลุ่มน้ำกัน
ไอ้ Golden Cat ไอ้ Golden Cat น่ะ
ครับผมโกลเด้นแคท
เห็นเห็นอยู่
อ่ะพอละเปลืองเวลามากแล้วเนี่ย
อ่า
ครับผม
งั้นก็ ก็ขอฝากกับน้องผมด้วยที่ ทุกวันนี้ทำตัวได้กลับมาขี่ม้าชนะวินัยสุดยอด
ครับผม
ครับแล้วโอกาสหน้า เราจะไปเจอ
เขาเป็นหนึ่งในสมาชิก
นำมาชิกของเราด้วย
และครอบครัวนะเนี่ย
อ่าเหรอใครหัวหน้าใครหัวหน้าครับ
เออ ไม่มีหรอกตั้งเขาเป็นหัวหน้าแล้วกัน
ตั้งกันเองเลยเหรอ
ครับผม
อืมโอเคครับแล้วโอกาสหน้าเราก็จะจะพาไปเจอเจ้ากี้ไหน
โอเค
แล้วจะพาไปครับไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ